นาง PK กับคนไปทั่วทุกคนนางเหงา แล้วนางรู้จักแทบจะทุกคนนะที่นาง PK กับคนไทยอะอย่างน้องคนนี้นางก็รู้จักบุ๋มก็เคยเห็นอยู่แต่บุ๋มไม่รู้จักเขาบุ๋มเคยเห็นเขาไลฟ์ขายของอะไรอย่างเงี้ยกับยายกับอะไรอย่างเงี้ย เอ็นดู น้องเขาก็คงแบบ PK กับคนบ่อยอะเนาะน้องก็แบบว่ารู้วิธีการเล่นก็สอนพี่บ้างอะไรบ้างไอพี่ก็ไม่ค่อยได้รู้เรื่องไงพี่เพิ่งเล่นไม่กี่วัน ช่วงที่ไปเกาหลี คนโก้เพิ่งเล่นช่วงที่ไปเกาหลี พี่ก้องสอน พี่ก้องชวนเล่นด้วยนางก็เป็นนางสนุกไงทีนี้นางสนุก นางก็ PK เวลานางเหงานางก็ PK ไปหาคนนั้นคนนี้ เรียกคนนั้นคนนี้มาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็สนุกดีนะผมว่ามันก็คลายเครียดดีอ่ะมันก็ลุ้นดีอะไรดี ขนาดไม่ได้เล่นกับเขานะ ดูเขาเฉยๆก็สนุกดีอะลุ้นว่าจะชนะไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเชียร์เนาะ น่ารักน้องเขาคนนี้ก็น่ารักเขาก็สอนพี่นุกอย่างนั้นอย่างนี้เนาะเขาก็สอนเล่นสอนวิธีเล่นอะไรอย่างเงี้ย พี่เพิ่งเคยเล่นไง อยากให้ PK กับปายอ่ะ เนาะ น่าสนุกอ่ะ
ไปส่งของให้น้องเนี่ย
ขนาดพี่ไม่ได้เล่นของขวัญนะเนี่ยพี่ยังขนาดนี้แล้วอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับใช่พี่มาขอจอเข้าใจอุ้ยขอบคุณครับ
เล่น ของขวัญคืออะไรอ่ะโชค
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามานะครับยินดีต้อนรับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับผมยินดีต้อนรับสวัสดีนะครับ
เฮ้ย ต้องเต้ยไปส่งให้น้องวะข้างชียุทธ
เอาพี่นุกก็เป็นคนอีสานนะครับ
คนอีสานครับเป็นคนอีสาน
โอ้ยสวัสดีด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เป็นคนอีสานครับผมเป็นคนยโสธรเหมือนกันครับ
FC พี่บอกว่า ไอ้พี่ๆในช่องพี่บอกว่า FC น้องเยอะมากเขาว่าอย่างเงี้ย
ครับขอบคุณครับ
อยู่บ้านไหนโชค
อยู่ยโสธรครับผมอยู่ยโสธร
อยู่บ้านไหนหมู่บ้านไหนอำเภอไหน
โอ้ยอยู่น้องโชคอยู่ห่างจากยโสธรประมาณ50 กิโลเลยครับผม อยู่มหาชนะชัยได้แถวมหาชนะชัยพี่ส่งให้นะขอบคุณครับ
ปาติวปาติว มันมีกระเทยอยู่น้ำอายนี่แหละอยู่ปาติว
อ๋อ
สวัสดี FC ครับถึงแม้จะเป็นน้องคนที่ผม
กุหลาบครับผมดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบ
ชื่นชมเขาแต่ว่าผมก็จะไม่ยอมเนาะเฮ้ยทำไมแต้มน้องเขาขึ้นมาเร็วไงวะ
ขอบคุณ มีเขาช่วยกันเยอะครับผมคนดูน่าก็ขึ้นเหมือนกันคนดูน่าจะมาจากพี่นะเพราะว่าPK มันก็เปิดการมองเห็นนะครับผมเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ผมจะไม่ยอมให้ผมแพ้น้องเด็ดขาดนะครับถึงแม้ผมจะชื่นชมน้องผมจะต้องชนะน้อง
ไปครับผมเข้าใจเข้าใจ3
ดอมพี่
นาที 5 วิครับผมขอบคุณครับพี่ปอแป้งพี่เดี๋ยว
ดอมพี่เชื่อน้อง
challenge มาพี่เก็บของขวัญใหญ่ไปก่อนรออัดตอน challenge ครับผม challenge มาแล้วรออัดตอน challenge นะครับผม
โชคพี่ถามหน่อย challenge มันมาตอนไหนวะ
นี่แหละครับมาแล้วมันเดี๋ยวมันต้องปลดล็อกต้องใช้คนละ1 เหรียญ27 คนครับผมนี่27 คนภายใน30 วิใช่ไหมพี่
เอ้าไปเลยครับไปเลยครับเอ้าหายแล้ว
คนละหนึ่งคนละหนึ่งพี่ครับคนละหนึ่งดอกคนละหนึ่งดอกพี่อะไรก็ได้นะครับผมคนละ1 เหรียญ27 คน
ไปเลยครับ คนละหนึ่งเหรียญครับ
27 คนไปด่วนพี่ไปด่วนคนละดอกพอครับคนละดอกพอครับพี่โอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากพี่โอเคโอเค
คนละหนึ่งเหรียญครับ 27คน อันนี้คือกรุ๊ปเป้าหมายเหรอ
ของพี่ครบหรือยังของน้องโชคครบแล้วพี่บรรลุเป้าหมายแล้วมันบอก
เอาคนคือไอดิกไอ้
อุ้ยคูณสองเริ่มแล้ว let's go รวมพลังรวมพลังรวมพลัง คูณสองมาพี่อัดเลยครับผมอัดของขวัญใหญ่ไปเลยอัดไปเลยอัดไปเลยพี่เฮ้ยพี่เขา5,000แล้วอ่ะพี่ห่าง3,000กว่าเลยนะพี่อัดเลยอัดเลยอัดเลยพี่
ทำไมน้องเก่งอ่ะ
คูณสอง 40
ผมเอ่ย ผม
คูณสอง40วิพี่ขอบคุณดอกกุหลาบขอบคุณสร้อยคอมิตรภาพครับผมขอบ
ขี้ไรผมที่ขี้ไรก็เด็กเลยนะครับ
คุณครับ
ผมก็เก่งแต่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอุ้ยน้องโชน่าจะตามไม่ทันนะพี่เราต้องใช้อัดเราต้องใช้อัดเราต้องใช้ประวานอัดพี่
ว่าล่ะ
อุ้ยพี่เขาไป8,000แล้วพี่เขาไป8,000 แล้วอัดไปครับ
โอ้ เฮ้ยใครส่งให้มาเนี่ย
พี่คูณสอง 25วิคูณสองยังเหลือคูณสองยังเหลือครับผมพี่คูณสองยังเหลือขอบคุณมีแค่อุ้ยพี่เขาไปหมื่นแล้วพี่เขาไปหมื่นแล้ว
ขอบคุณพี่ พิรารัตน์ PK แม่เอ่ยสายแดน พี่สาว
อัดครับผม let's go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 
โอ้
ไปครับไปครับไปครับรวมพลังห้องรวมพลังห้องรวมพลังห้องคูณสอง10วิขอบคุณดอกกุหลาบจากเจ้นะครับผมคูณสองเหลือ 10 วิพี่ไปเร็วไปเร็วไปเร็วพี่ไปเร็วประวานปาดประวานปาดคูณสองยังเหลือ
พี่กังจียุนขอบคุณครับพี่กังจียุน ขอบคุณพี่กังจียุนครับ พี่กังจียุนรับแล้วตอนเนี้ย2,000
พี่คูณสองยังเหลือคูณสองยังเหลือพี่คูณสองแล้วยังเหลือ
พี่บีขอบคุณครับ พี่ อภิรดีพี่สาว พี่รารัตน์
โอ้โห ห่างกันเยอะมากพี่ห่างกันเยอะมาก
คุณพี่
ห่างกันเยอะมากไม่เป็นไรพี่ เราขอจอขอใจพัก
แต่พี่ไม่รู้อะโชคมันคูณยังไงพี่ไม่รู้
คือสมมติเขาส่ง100 เหรียญมัน challenge คูณสองก็คือก็ได้200 แต้มครับผม
อ๋อได้คูณไปอีกหนึ่งแล้วมันจะเป็นจังหวะไหนอ่ะ
ใช่ครับ แต่ว่าตอนนี้คูณหมดแล้วครับผมคูณหมดแล้วโอ้ยขอบคุณหมีนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณหมีนะครับ
อ๋อคูณหมดแล้ว คูณหมดแล้วคูณหมดแล้วไม่ต้องส่งนะครับมันเปลืองครับไม่ต้องส่งแล้วนะครับ
ไปครับผม เราขอจอขอใจตามได้นะพี่อุ้ยพี่ซูสวัสดีครับอุ้ยพี่ซูมาไม่ทันจังหวะคูณสองเมื่อกี้อ่ะพี่ซูน้องโชดโดนพี่นุกแล้วพี่ซู
ผม ยิ่งส่งผมก็พูดไม่ทันน้องมันนะครับทุกคน มันพูดเร็วมาก
เฮ้ยน้องโชคก็หัดเหมือนกันครับผมบางทีก็ลิ้นพันบ้างครับ
คุณมีแค่60 วิอ๋อคุณมีแค่60 วิ
วี
เพราะเจ้าข้อใจ
40 วินาทีสุดท้ายพี่ let's go
ด้อมพี่ชื่อว่าด้อมตะเกียกตะกายโชคจำมาเลย ด้อมตะเกียกตะกายเวลาโชคไลฟ์โชคก็ต้องโชคเรียกหาพี่ๆด้อมตะเกียกตะกายนั่นเผื่อพี่เขาไปช่วย
ครับผมครับ อุ้ยถ้าแพ้นี่พี่เข้าใจแล้วแก้มือไหมเนี่ยพี่ <laughs> น่าจะแพ้นะจังหวะ น่าจะแพ้นะคะคะแนนเป็นหมื่นขนาดนี้พี่โอ้โห12,000
โอ้ ขอบคุณครับ คุณพี่ตะเกียกตะกายครับ
วิคะแนนแถบใจพี่เขาก็ไปแล้วนะ5,000แค่คะแนนเคาะใจพี่เขาก็ไปแล้วอ่ะพี่5,000เลยนะ
ดูยังไงวะคะแนนขอเช็ค
คือก็ดูด้านบนไงครับผม เพราะว่าขอได้คนละ3 แต้มครับผมขอได้คนละ3 แต้มอุ้ยเจ้ขอบคุณครับขอบคุณเจ้นะคะขอบคุณเจ้นะครับ
ชนะครับผม
อีพี่เขาได้วินหนึ่งแล้วว่าพี่เขาได้วินหนึ่งแล้ว รอบนี้เราแพ้พี่รอบนี้เราแพ้ ขอบคุณ TikTok นะครับขอบคุณ TikTok ครับผมขอบคุณ TikTok นะครับ
โย
ครับ
พี่มาถึงห้องแล้ว ขอบคุณมากๆนะ
ครับผมขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับ
ขอบคุณที่เล่นกับพี่นะ พี่เหงา พี่เป็นเด็กที่เหงามาก
ครับ
เดี๋ยววันไหนพี่ว่างๆพี่จะถ้าเห็นโชค PK เดี๋ยวพี่จะไปเปย์พี่ไปเปย์ช่วยนะ
โอ้ได้เลยครับ ขอบคุณจริงๆเลยนะครับ ขอบคุณพี่ๆฝั่งนู้นด้วยนะครับ
โอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณมากเลย สู้ครับสู้ครับ
เป็นเด็กที่น่ารักแบบนี้นะ เป็นเด็กที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะโชคนะ
ครับ ครับ
สู้ๆสู้ๆทำดีแล้วทำต่อไปไม่ต้องไปสนใจ เสียงรอบข้าง หรือคอมเมนต์รอบข้างที่ลบๆกับเราเราทำดีแล้วทำต่อไป พี่เป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวพี่ไปเปย์
ครับผม พี่นกเก่งมากเลยครับ
โอเคครับ
สวัสดีนะครับ
สู้ๆครับขอบคุณครับครับ